โชคดีไม่มีอยู่จริงค่ะ คนที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้คือตัวคุณค่ะ แม้แต่คนที่บอกว่าเฮ้ยคุณนั้นโชคดีจังมีสามีรวยไม่ต้องหาเงินได้ด้วยตัวเอง คุณรู้ไหมคะว่าการที่เขาได้มาเขาเองก็ต้องเตรียมตัวตัวเองให้พร้อม และก็เป็นคนคว้าแล้วก็เป็นคนหาโอกาสนั้นขึ้นมาเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราเลิกมองคนอื่นแล้วเราบอกเขาว่าเขาโชคดีจังที่ได้โอกาสดีๆในการลงทุนที่ได้โอกาสดีๆ ที่จะสามารถสร้างเงินได้ด้วยตัวเองคำถามคือวันนี้คุณพอใจกับตัวเองแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ชีวิตการเป็นอยู่ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะเราน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ เราน่าจะดีมากกว่านี้นะคะ ชีวิตที่เป็นอยู่ไม่ได้ทุกข์แต่ก็ไม่ได้พอใจยังรู้สึกว่าเราทำได้มากกว่านี้อีกรู้แก่ใจเลยแหละ ดังนั้นนะคะ คนที่จะเป็นคนตามหาโชคตามหาโอกาสดีๆในชีวิต มันคือตัวคุณค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่สร้างโชคสร้างโอกาสดีๆในชีวิตให้เข้ามาปะทะตัวคุณด้วยตัวคุณเองค่ะ เราไม่สามารถรอวันที่เจ้านายจะใจดีกับเราได้ รอวันที่เราจะเจอเนื้อคู่เจอคนดีๆ เอาโอกาสธุรกิจดีๆ มามอบให้กับเราได้ แต่เราต่างหากค่ะที่จะต้องเป็นคนที่จะต้องออกไปสร้างโอกาสนั่นเอง และครูเชื่อเลยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนที่สร้างอนาคตได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะไม่รออะไรแล้วนะคะ ชีวิตอยู่ในมือของเราเองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงคือเราจะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองค่ะ ลุกขึ้นมาศึกษาโอกาสต่างๆในการสร้างเงิน ลุกขึ้นมาดูซิว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ที่จะสามารถทำได้และเหมาะสมกับเรา เดี๋ยวครูจะให้เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ที่เอาไปทำได้ด้วยตัวเองเลยนะสำหรับวันนี้ที่ใครยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ เคล็ดลับนั้นคือการเขียนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ขอให้คุณเขียนสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองออกมานะคะ สักห้าข้อ ไปหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นค่ะ ปากกาอีกหนึ่งด้ามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอบคำถามนี้ค่ะ เตรียมจดไว้นะคะ จดไม่ทันจะเซฟคลิปเก็บไว้หนึ่งนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองอะค่ะ คุณอยากเห็นตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพ เรื่องความรักหรือเรื่องการเงิน เอาสักเรื่องหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ที่คุณอยากเห็น คุณเขียนมาค่ะ ข้อที่สองค่ะ และไอสิ่งนั้นที่คุณอยากเห็นนะคะ คุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรบ้างคะ เพื่อให้ตัวคุณนะคะ พัฒนาเข้าใกล้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น ข้อที่สามค่ะ คุณอยากเริ่มจากตรงไหนคะ เอาเริ่มจากตรงที่มันง่ายที่สุดเลยนะอะสมมติตัวครูเองอะตอนนั้นครูอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ครูไม่มีทุนค่ะ ไม่มีเงินจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์สักบาทแล้วค่ะ เพราะว่าเอาเครดิต เอาเงินทุนไปทำธุรกิจปล่อยเช่าหมดแล้ว แต่อยากจะลงทุนแบบซื้อมาขายไป ครูก็ต้องเริ่มจากที่ว่าโอเค ถ้าจะเป็นนักลงทุนต้องมีเงินทุน ครูก็เริ่มจากการหาเงินทุนค่ะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะ ข้อนี้ขอให้เขียนว่าเราอยากจะเริ่มจากตรงไหนค่ะ และสุดท้ายค่ะ มีอะไรบ้างที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย อย่างวันนั้นนะคะครูก็ตัดสินใจว่าอ๋อถ้าอยากเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูฝนจะต้องทำทันทีคือเติมความรู้ ครูตัดสินใจเดินทางไปที่ ร้านขายหนังสือ และไปหาหนังสืออสังหาริมทรัพย์ดีๆสักเล่มหนึ่งมาอ่านเลย นั่นค่ะคือสิ่งที่สามารถทำได้ทันที ในตอนที่ทุนก็ยังไม่มี มีเงินอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยนะคะ สามารถซื้อหนังสือได้เล่มหนึ่ง แล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่าน และก็รีบลงมือทำทันทีเลย หวังว่าเคล็ดลับนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณ พวกคุณลองไปทำแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกครูฝนนะคะ